ของแท้แน่นอน กระบะทำกินของแท้เอ้ยของแท้ต้องแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นตอนเดียวธรรมดามีคอกหรือใส่ตู้ทึบ ไฮลักซ์รีโวปี 20 คันนี้เดิมๆนะครับ ตอนเดียวงวด 7,000 กว่าบาทรีโวปี 20 คันนี้มีคอกนะครับ งวดก็อยู่ที่ 7,000 กว่าบาท เทาแลมโบปี 21 คันนี้เครื่อง 3,000 มีตู้ทึบให้ตู้ทึบใหม่นะครับ งวดอยู่ 8,000 กว่าบาท ออนิวสีขาวคันนี้นะครับ เป็นล้อกระทะบรรทุกตู้ทึบใหม่งวดก็อยู่ 8,000 กว่าบาทปี 2021 รีโวปี 20 เครื่อง 2004 งวดก็อยู่ 7,000 กว่าบาท 2 คันนี้ปี 20 ครับเดิมๆ จะใส่คอกใส่ตู้ก็ได้แล้วแต่ลูกค้าอยากได้งวดอยู่ 7,000 กว่าบาท แคปข้อคันนี้ก็งวดอยู่แค่ 7,000 นิดๆเอง ปี 2016 ครับรีโว 2.8 ปี 22 คันนี้นะครับ เป็นคอกกระทะบรรทุกเพลาลอย งวดอยู่ประมาณ 9,000 ครับ ตู้ทึบปี 20 คันนี้ก็งวดอยู่ 7,000 กว่าบาท พร้อมกับล้อกระทะบรรทุก เทาแลมโบเดิมๆ คันนี้ปี 22 เครื่อง 3,000 งวดอยู่ 8,000 กว่าบาท ฟรีดาวน์ฟรีประกันภัย ฟรีค่าดำเนินการ ออกให้หมดอยากได้เดี๋ยวเบอร์กับ ID Line ขึ้นด้านล่าง ทักมาได้เลย